เสียงสายลมยามค่ำคืนพัดผ่านซากหินโบราณของนครที่หายไปในหมอกริมฝั่งโขงเศษซากของอดีตถูกกลืน ด้วยกาลเวลาเหลือเพียงลวดลายนาคาที่สลักไว้บนผนังหินยังคงมองลงมายังผู้ที่กล้าเดินทางมาที่นี่ในยามค่ำเหมือนเตือนถึงบางสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรลืม เจ้าชายวิรัตยืนอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้าและภาระอันหนักหน่วง จากบัลลังก์ที่เขาไม่เคยต้องการสืบต่อเสียงระฆังวัดจากอีกฝั่งของแม่น้ำดังเบาๆคล้ายบทสวดเรียกดวงวิญญาณให้กลับมาเขาเงยหน้ามองจันทร์เต็มดวง แสงเงินนั้นส่องกระทบมงกุฎที่อยู่ในหีบศักดิ์สิทธิ์ตรงหน้ามงกุฎที่ถูกกล่าวว่าเป็นมงกุฎนาคา เครื่องรางของราชวงศ์โบราณที่หายสาบสูญไปหลายร้อยปี ข้าพเจ้ามิได้ต้องการอำนาจเพียงต้องการเข้าใจโชคชะตาของบรรพชน เขากระซิบ มงกุฎนั้นถูกสร้างจากเกล็ดของนาคาแท้ฝังอัญมณีสีเขียวมรกตที่เหมือนดวงตาของงูศักดิ์สิทธิ์ มันเคยเป็นสัญลักษณ์แห่งปัญญาแต่ในตำนานบอกว่า ทุกผู้ที่สวมใส่ มันจะต้องจ่ายราคาด้วย ความฝันของตน เสียงน้ำโขงกระทบฝั่งดังช้าๆคล้ายเสียงลมหายใจของบางสิ่งใต้ผิวน้ำวิรัตเอื้อมมือแตะมงกุฎนั้นพลันรู้สึกถึงความเย็นที่แทรกซึม เข้าสู่กระดูกเหมือนบางสิ่งตื่นขึ้นจากการหลับไหลยาวนาน หากเจ้ามีศรัทธาในตำนานนาคา เจ้าคิดว่าอำนาจของพวกมันเป็นพรหรือคำสาป คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หน่อย เจ้าคิดว่านาคาเป็นผู้ปกป้องหรือผู้พิพากษา คืนนั้นวิรัตจัดพิธีบูชาใต้แสงจันทร์เต็มดวง เขาจุดเทียน เรียงเป็นวงรอบแท่นบูชาเสียงสวดมนต์โบราณที่สืบทอดจากบรรพบุรุษดังช้าๆผ่านริมฝีปากของเขากลิ่นกำยานลอยอบอวลในอากาศพร้อมเสียงคลื่นน้ำกระทบฝั่งอย่างสม่ำเสมอทุกสิ่งดูเหมือนหยุดนิ่งในห้วงเวลา เมื่อเขายกมงกุฎขึ้นสวมบนศีรษะความเย็นจัดไหลผ่านสันหลังราวกับมีงูยักษ์ย้ายพันธุ์รอบร่างกายภาพในสายตาเริ่มบิดเบือนเขามองเห็นนครเก่า ในยุคที่รุ่งเรือง วัดทองระยิบระยับเสียงผู้คนสวดมนต์เสียงน้ำจากบ่อนาคาไหลรินแต่ไม่นานภาพนั้นกลับเปลี่ยนเป็นทะเลไฟเมืองล่มสลายผู้คนร้องไห้น้ำหลากไหลท่วมทุกสิ่ง นี่คือสิ่งที่พ่อข้าเห็นก่อนสิ้นลมหรือเขาพึมพำภาพฝันเหล่านั้นเหมือนจริงยิ่งกว่าความจริงราวกับมงกุฎ กำลังดูดดวงจิตของเขาเข้าไปในโลกของนาคาใต้สายน้ำเขาเห็นงูนับพันตัวเลื้อยอยู่ในความมืดแต่ละตัวมีดวงตาเรืองแสงสีทองจ้องมองมาที่เขาเหมือนตัดสิน เสียงหนึ่งดังก้องในหัวเจ้าเรียกข้าเพื่อขอปัญญาแต่เจ้าจะรับไหว หรือไม่หากปัญญานั้นมาพร้อมคำพิพากษา เขาสะดุ้งตื่นกลางเหงื่อเย็นร่างกายสั่นเทามงกุฎหล่น จากศีรษะลงพื้นแต่ยังคงเรืองแสงสลัวเหมือนหายใจช้าๆเขาหันมองไปรอบห้องบนผนังมีเงารูปนาคาเลื้อยเคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิตจริง รุ่งเช้าพระอาทิตย์ขึ้นเหนือแม่น้ำโขงแต่หมอก ยังไม่จางวิรัตเดินออกมานอกปราสาทเสียงเด็กๆหัวเราะในหมู่บ้าน ช่างแตกต่างจากความหนักอึ้งในใจของเขาเขาเห็นชาวบ้านถวายดอกบัวที่ริมฝั่ง พร้อมกระซิบชื่อของ นาคาพญานาคราช เพื่อขอความคุ้มครอง เจ้ารู้ไหม หลายคนในลุ่มน้ำโขงยังเชื่อว่านาคาคุ้มครองผู้มีศรัทธา เจ้าเชื่อหรือไม่ คืนนั้นเขากลับไปยังวิหารเดิม เพื่อตรวจสอบจารึกเก่าเขาพบภาพสลักของกษัตริย์องค์หนึ่งที่สวมมงกุฎเหมือนของเขาใต้ภาพมีถ้อยคำเก่าที่แปลได้ว่า ผู้ที่ฝันเห็นนาคาจะไม่มีวันตื่น จากความฝันของตน คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เวลาผ่านไปหลายวันวิรัตเริ่มเห็นภาพหลอน เงาในกระจกขยับแม้ ไม่มีลมเสียงกระซิบดังขึ้นในยามค่ำบางคืนเขาฝันเห็นบิดาในชุดกษัตริย์เดิมกำลังร้องเตือนให้เขาถอดมงกุฎ มันไม่ใช่ของเจ้ามันคือของพวกเขา แต่ทุกครั้งที่เขาพยายามทิ้งมันเสียงจากใต้สายน้ำจะดึงเขากลับ เจ้าคือทายาทแห่งสายน้ำเจ้าไม่อาจปฏิเสธ ความกลัวเริ่มกัดกินหัวใจเขาความฝัน และความจริงปะปนกันจนแยกไม่ออกเขาเริ่มเห็นงูเรืองแสงเลื้อยผ่านพื้นวัดตอนกลางวันเห็นเงาเคลื่อนไหวในสายหมอกเห็นน้ำในบ่อแปรเปลี่ยนเป็นเลือด คืนหนึ่งเขาเดินไปยังแม่น้ำเพื่อขอคำตอบเขาคุกเข่าต่อหน้าน้ำที่นิ่งสงัดแล้วพูดออกไปเบาๆหากเจ้ามีอยู่จริงข้าขอเพียงรู้ว่าเหตุใดเจ้าจึงเลือกข้า เสียงระลอกน้ำตอบแทนด้วยฟ้าผ่ากลางหมอกแสงสว่างนั้น เผยให้เห็นเงาร่างยักษ์ย้ายของนาคาโบราณ ดวงตาทองมองตรงมาที่เขา หากเจ้าพบสิ่งเหนือธรรมชาติในฝันของตนเจ้าจะหนีหรือเผชิญหน้า เขียนความคิดเห็นของเจ้าไว้ เงาร่างนาคาค่อยๆจางหายแต่เสียงของมันยังคงก้องในหัวเขา ทุกความฝันมีราคาเจ้าจะจ่ายด้วยสิ่งใดวิรัตเขากลับมาที่ปราสาทรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เปลี่ยนไปเขาเริ่มได้ยินเสียงร้องจากอดีตก้องอยู่รอบตัวภาพของนครเก่าที่รุ่งเรืองปรากฏในความฝันทุกคืนแต่ครั้งนี้เขาเห็นผู้คนหมอบกราบต่อมงกุฎ และเห็นตนเองบนบัลลังก์นั้น ในฐานะกษัตริย์แห่งความฝัน ทว่าดวงตาของเขาในฝันนั้นว่างเปล่า ไม่มีจิตวิญญาณเหมือนร่างที่ถูกดึงออกไปแล้ว หากอำนาจทำให้เจ้าต้องสูญเสียความเป็นตนเองเจ้าจะยอมไหม เมื่อรุ่งสางมาเยือนอีกครั้งวิรัตนั่งอยู่เงียบๆมองมงกุฎบนโต๊ะที่ยังคงส่องแสงอ่อนๆเขาเริ่มเข้าใจว่ามันไม่ใช่เพียงเครื่องหมายแห่งราชาแต่มันคือพันธะระหว่างมนุษย์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีวันขาดจากกัน เสียงลมหายใจของแม่น้ำดังราวกับคำเตือน เส้นทางของเขาเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เสียงฝนตกกระทบหลังคาศาลาเก่าแก่ดังประสานกับเสียงระฆังจากวัดริมแม่น้ำ ลมเย็นพัดพาไอหมอก เข้ามาปกคลุมทั่วครั้งอีกครั้งเหมือนโลก ทั้งใบกำลังกลืนกิน ตนเองในเงาเมื่อเจ้าชายวิรัตนั่งอยู่หน้าบัลลังก์ที่เคยเป็นของบรรพบุรุษสีหน้าอิดโรยดวงตาแดงช้ำ เพราะความฝัน ที่ไม่ยอมปล่อยเขาให้หลับอย่างสงบ ทุกคืนเขาจะเห็นงูนับร้อยเลื้อยยวนอยู่รอบตัวเสียงกระซิบดังจากใต้สายน้ำเรียกชื่อเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า วิรัตทายาทแห่งนาคา เขาสะดุ้งตื่นทุกครั้งหัวใจเต้นแรงร่างกายเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งทว่าความกลัวกลับกลายเป็นความหลงใหลเขาเริ่มรอคอยเสียงนั้นเหมือนคนติดพิษงูที่ไม่อาจหนีจากความลึกลับของมันได้ วันหนึ่งเขาเดินทางไปหาพระอาจารย์ผู้เฒ่าที่อยู่บนยอดเขาผู้ซึ่งเคยเตือนบิดาของเขาเมื่อครั้งอดีต พระรูปนั้นชื่อ พระอาจารย์สมณะ ดวงตาท่านขาวขุ่นแต่ยังคงมองเห็นสิ่งที่คนทั่วไปไม่อาจเห็นได้ เจ้ามาหาข้าเพราะมงกุฎใช่หรือไม่ พระอาจารย์ถามเบาๆ วิรัตพยักหน้าก่อนคุกเข่า มันทำให้ข้าเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นข้าได้ยินเสียงจากใต้แม่น้ำข้าฝันถึงบิดาที่ร้องขอให้ข้าถอดมันออก พระอาจารย์นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนพูดว่า มงกุฎนั้นถูกสร้างขึ้นจากเกล็ดของนาคาแท้เจ้าไม่เพียงสวมมัน เจ้าผูกสัญญากับพวกมันแล้ววิญญาณของเจ้ากำลังถูกดึงเข้าสู่โลกแห่งฝันของนาคา คำพูดนั้นแทงหัวใจวิรัตเหมือนมีดเขากำมือแน่นพยายามกลั้นเสียงสั่น ข้าสามารถตัดพันธนี้ได้หรือไม่ ได้แต่ต้องแลกด้วยบางสิ่งที่เจ้ารักที่สุด เสียงฝนภายนอกดังหนักขึ้นราวกับสวรรค์เองไม่ต้องการให้เขาได้ยินคำตอบนั้น ถ้าเจ้าต้องเสียสิ่งที่รักที่สุดเพื่อหลุดพ้นจากคำสาปเจ้าจะยอมไหม เขียนความคิดเห็นของเจ้าไว้ใต้เรื่องนี้ คืนนั้นวิรัตกลับมาที่ปราสาท พร้อมความกลัวและความสับสนเขามองมงกุฎที่วางอยู่บนโต๊ะมันดูนิ่งเฉยแต่กลับมีพลังบางอย่างสั่นสะเทือนอยู่ในอากาศเหมือนสิ่งมีชีวิตที่รอเจ้าของอยู่ เขาสวมมันอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีพิธีไม่มีเทียน ไม่มีสวดมนต์มีเพียงความเงียบของหัวใจที่อยากรู้ความจริง ทันทีที่มงกุฎแตะศีรษะภาพทุกอย่างดับวูบเขาตกลงสู่ห้วงน้ำลึก ที่ไม่มีที่สิ้นสุดเสียงของนาคาดังรอบตัว เจ้าคือเลือดเนื้อของเราบรรพชนของเจ้าทรยศข้าด้วยการแสวงหาอำนาจข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปจนกว่าเจ้าจะชดใช้ เขาเห็นภาพบรรพบุรุษของตน ราชาที่เคยสวมมงกุฎนี้มาก่อนพวกเขาแต่ละคนถูกนาคากลืนในฝันเหลือเพียงดวงตาเรืองแสงอยู่ใต้สายน้ำราวกับคำสาปที่ไม่สิ้นสุด เสียงหนึ่งกระซิบทุกกษัตริย์ที่ใส่มงกุฎนี้ล้วนต้องแลกอาณาจักรของตนเพื่อความรู้ที่ไม่ควรรู้ เขาตะโกนลั่นข้าจะไม่เป็นเช่นนั้นข้าจะหาทางจบวงจรนี้ ทันใดนั้นน้ำรอบตัวกลายเป็นไฟมันลุกไหม้ โดยไม่มีอากาศความเจ็บแผ่ไปทั่วร่างราวกับเกล็ดนาคาแทรกซึมเข้าในเลือดของเขา เขาตื่นขึ้นอีกครั้งในห้องบรรทมร่างกายเต็มไปด้วยรอยไหม้สีดำเป็นลวดลายคล้ายเกล็ดงูดวงตาเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีทอง เจ้าเชื่อหรือไม่ว่าความฝันสามารถเปลี่ยนร่างกายของมนุษย์ได้ หลายวันผ่านไปความจริงเริ่มบิดเบี้ยวข้าราชบริพารในวังเริ่มหนีหายพวกเขากระซิบกันว่าเจ้าชายเริ่มพูดกับเงาเห็นงูในที่ที่ไม่มีงูเห็นเลือดในน้ำที่ใสสะอาดผู้คนหวาดกลัวเขากลายเป็นเงาแห่งบาปในวังที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรือง วิรัตจึงเดินทางไปยังวัดโบราณกลางป่ามิด เพื่อค้นหาคำตอบสุดท้ายพระภิกษุรูปหนึ่งที่เฝ้าวัดกล่าวเบาๆมงกุฎนั้นมิได้ต้องการเจ้าชายแต่มันต้องการจิตวิญญาณของราชาถ้าเจ้าปรารถนาจะหยุดมัน เจ้าต้องเผชิญหน้านาคาในฝันและตัดโซ่ที่เชื่อมระหว่างโลกทั้งสอง คืนนั้นเขาทำพิธีกลางป่าจุดเทียนหนึ่งพันเล่มเสียงสวดมนต์ของพระก้องกังวานในหมอก เขาสวมมงกุฎอีกครั้งเพื่อเข้าสู่โลกแห่งฝัน แต่ครั้งนี้ความฝันนั้นไม่เหมือนเดิม เขายืนอยู่กลางนครที่จมอยู่ใต้น้ำเหนือหัวมีเงานาคายักษ์ย้ายพันรอบปราสาทเสียงของมันเต็มไปด้วยความเศร้า เจ้าชายข้าไม่ได้ต้องการลงโทษเจ้าข้าเพียงต้องการให้เจ้าระลึกถึงพันธะระหว่างมนุษย์กับสายน้ำ วิรัตคุกเข่าลงน้ำตาไหล ข้าทำอย่างไรถึงจะปลดปล่อยเราได้ทั้งคู่ นาคาเงียบไปชั่วครู่ก่อนตอบเจ้าต้องสละความฝันทั้งหมดของเจ้าคืนให้แก่แม่น้ำคืนให้แก่ข้า ถ้าเจ้าต้องทิ้งความฝันทั้งหมดเพื่อช่วยผู้อื่นเจ้าจะทำหรือไม่ เขาตื่นขึ้นในยามเช้ารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเปลี่ยนไปท้องฟ้าหม่นหมองพืชผลในนาเหี่ยวเฉาเสียงแม่น้ำโขงดังเหมือนเสียงคร่ำครวญทุกสิ่งในอาณาจักรดูเหมือนสะท้อนความทุกข์ในใจของเขา คืนต่อมาเขาได้ยินเสียงเรียกอีกครั้งวิรัตถึงเวลาแล้ว เขาก้าวออกจากวังเดินเข้าสู่หมอกโดยไม่หันกลับเสียงฝน เริ่มตกหนักขึ้น เรื่อยๆแต่เขาเดินต่อไปจนถึงวัดที่น้ำท่วมครึ่งหนึ่ง เขาเห็นพระอาจารย์สมณะรออยู่ตรงนั้น เจ้าพร้อมหรือไม่ ข้าพร้อมจะสละทุกสิ่งเพื่อหยุดฝันนี้ พระอาจารย์พยักหน้าและกล่าวบทสวดเรียกวิญญาณนาคาเสียงกลองดังประสานกับฟ้าแลบแสงสีทองส่องทะลุหมอกนาคาโบราณปรากฏตรงหน้าอีกครั้งร่างหมื่นหมาพันรอบวิหารน้ำเริ่มไหลเชี่ยวเหมือนจะกลืนทุกสิ่ง ลงสู่ใต้พิภพ วิรัตยื่นมือแตะมงกุฎเสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้นในหัวเมื่อเจ้าทำลายข้าเจ้าจะหลุดพ้นจากคำสาปแต่เจ้าจะสูญสิ้นความฝันชั่วนิรันดร์ เขามองไปยังแม่น้ำที่เคยสงบตอนนี้มันกลายเป็นคลื่นเชี่ยวกรากเขาหลับตาสูดลมหายใจลึกแล้วพูดเบาๆหากต้องแลกด้วยฝันของข้าเพื่อคืนความสงบให้โลกนี้ก็ให้มันเป็นเช่นนั้นเถิด เสียงฟ้าผ่าดังกึกก้องทั่วฟ้า แสงทองแผ่กระจายมงกุฎแตกสลายเป็นเกล็ดเล็กๆลอยขึ้นไปในอากาศก่อนจะตกลงสู่แม่น้ำเหมือนหยาดน้ำตาของเทพนาคา เมื่อทุกสิ่งสงบลงเขาล้มลงหมดสติพระอาจารย์สมณะมองเห็นเพียงรอยยิ้มบางๆบนใบหน้าเจ้าชายและดวงตาที่กลับเป็นสีเดิมอีกครั้ง แต่ในเงาน้ำดวงตาสีทองคู่หนึ่งยังคงเปิดอยู่ใต้สายน้ำราวกับคอยเฝ้าดูต่อไป เจ้าเชื่อหรือไม่ว่าแม่น้ำสามารถจดจำความฝันของมนุษย์ได้ เสียงฟ้าร้องก้องกังวานทั่วหุบเขาน้ำฝนกระหน่ำราวกับฟ้ากำลังหลั่งน้ำตาให้มนุษย์ที่ลืมคำสัญญาเก่าแก่แม่น้ำโขงพลุ่งพล่านเสียงน้ำปะทะโขดหิน ดังเหมือนเสียงคำรามของอสูรในตำนานเจ้าชายวิรัตยืนอยู่กลางวัดที่จมอยู่ครึ่งหนึ่งในน้ำดวงตาเขาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าแต่ในความเหนื่อยล้ากลับแฝงความมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ มงกุฎนาคาแตกสลายแล้วแต่พลังของมันยังคงสั่นสะเทือนอยู่ในหัวใจราวกับฝันร้ายที่ยังไม่สิ้นสุดเขามองขึ้นไปบนฟ้าเห็นสายฟ้าผ่าลงที่แม่น้ำเหมือนงูยักษ์ย้ายแห่งท้องฟ้ากำลังโกรธเกรี้ยว พระอาจารย์สมณะยืนอยู่เบื้องหลังท่านสวดมนต์อย่างเคร่งขรึมเสียงสวดประสานกับเสียงฟ้าร้องเกิด เป็นจังหวะอันศักดิ์สิทธิ์ สายน้ำจงคืนความสมดุลแผ่นดินจงสงบวิญญาณแห่งนาคาทั้งหลายจงฟังคำอธิษฐานนี้ ในขณะนั้นคลื่นน้ำเริ่มแยกออกจากกันเกิดเป็นช่องทางสู่ใต้พิภพเจ้าชายวิรัตก้าวลงไปโดยไม่ลังเลน้ำเย็นเฉียบแต่ข้อเท้าลามขึ้นถึงเอวแล้วถึงอกเสียงลมหายใจของเขาช้าลงเรื่อยๆเหมือนหัวใจของเขากำลังถูกแม่น้ำกลืนกิน เขาไม่รู้ว่าตนอยู่ในความฝันหรือความจริงแต่รอบตัวกลับปรากฏแสงสีทองอ่อนๆเป็นเกล็ดงูล่องลอยอยู่ในอากาศภาพของนครเก่าปรากฏขึ้นอีกครั้งทว่าคราวนี้ทุกสิ่งเต็มไปด้วยชีวิต เด็กๆวิ่งเล่นในลานวัดเสียงสวดมนต์ก้องกังวานเสียงหัวเราะของผู้คนสะท้อนอยู่ในสายลม แต่เมื่อเขาก้าวเข้าไปใกล้ภาพเหล่านั้นกลับเริ่มแตกสลายเหลือเพียงเสียงกระซิบจากใต้สายน้ำ เจ้าชาย เจ้าจะเลือกอะไรระหว่างฝันที่งดงามหรือความจริงที่โหดร้าย หัวใจของเขาสั่นสะท้านเขาหลับตาสูดลมหายใจลึกข้าเลือกความจริงแม้จะต้องเจ็บปวดเพราะฝันที่ไม่มีวันตื่นย่อมเป็นกรงขังไม่ต่างจากคำสาป ทันใดนั้นเงาใหญ่ปรากฏขึ้นตรงหน้า นาคาโบราณดวงตาสีทองเรืองแสงเต็มไปด้วยความเศร้าและเมตตา เจ้าเข้าใจแล้วสินะวิรัตความฝันของมนุษย์คือเครื่องทดสอบเจ้าได้ปลดปล่อยไม่เพียงตัวเจ้าแต่ข้าด้วย เสียงของมันสะเทือนจนพื้นน้ำสั่นสะเทือนเกล็ดของมันเปล่งแสงเหมือนพันดวงดาว ในรัตติกาลแม่น้ำโขงส่องประกายราวกับกระจกแห่งสวรรค์ ถ้าเจ้ามีโอกาสแก้ไขอดีตในฝันของเจ้าเจ้าจะทำหรือปล่อยให้มันเป็นเช่นนั้น เจ้าชายวิรัตน้ำตาไหลเขาคุกเข่าลงแล้วกล่าวเบาๆข้าขออภัยในความหลงผิดของบรรพบุรุษข้าสละบัลลังก์นี้ให้สายน้ำให้เจ้าผู้ปกป้องดินแดนนี้มาช้านาน นาคาโน้มศีรษะลงแตะหน้าผากเขาด้วยจมูกยาวดวงตาทั้งคู่ส่องประกายเชื่อมโยงกันเป็นสายแสง ทันใดนั้นภาพของอาณาจักรที่ถูกน้ำท่วม เริ่มเปลี่ยนไปเมฆฝนสลายแสงอาทิตย์ส่องผ่านท้องฟ้าเสียงนกเริ่มร้องอีกครั้ง ร่างของเจ้าชายค่อยๆละลายกลายเป็นเงาแสงลอยขึ้นเหนือผิวน้ำ เสียงสุดท้ายของเขาดังก้องในสายน้ำ บอกแก่ผู้คนว่าไม่มีมงกุฎใดงดงามไปกว่าความเมตตา แม่น้ำเงียบสงบลงเหมือนทุกสิ่งได้กลับคืนสู่สมดุลอีกครั้ง หลายปีต่อมาณหมู่บ้านริมแม่น้ำเด็กหนุ่มคนหนึ่งพบมงกุฎเศษเกล็ดทองคำติดอยู่กับโขดหิน เขาเอามือแตะมันรู้สึกได้ถึงไออุ่นบางอย่าง เหมือนมีเสียงกระซิบแผ่วเบา อย่าไล่ตามฝัน จงสร้างความจริงด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ เจ้าคิดว่ามงกุฎนั้นยังมีพลังอยู่ไหม แสดงความคิดเห็นของเจ้าไว้ใต้เรื่องนี้ ตั้งแต่นั้นมาหมู่บ้านริมแม่น้ำกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งผู้คน เริ่มบูชานาคาอีกครั้งด้วยหัวใจที่เคารพ และเข้าใจไม่ใช่ด้วยความกลัววัดที่เคยจมอยู่ในน้ำกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนมักกล่าวขานว่าในคืนวันเพ็ญแสงสีทองจะลอยขึ้นจากแม่น้ำเหมือนดวงตาของผู้พิทักษ์ที่เฝ้ามองพวกเขาอยู่ ในวิหารนั้นมีจิตรกรรมฝาผนังภาพหนึ่ง ภาพของชายหนุ่มผู้ถอดมงกุฎแล้ว ยื่นให้สายน้ำพระอาจารย์สมณะเล่าแก่ลูกศิษย์ว่า เรื่องของเจ้าชายวิรัตไม่ใช่เพียงนิทานแต่เป็นคำเตือนว่าความฝัน ที่ไม่รู้จักพอจะกลืนกินจิตใจเราเช่นเดียวกับน้ำที่กลืนเมืองได้ พระอาจารย์กล่าวต่อบัลลังก์มิได้หมายถึงอำนาจแต่อาจหมายถึงภาระและมงกุฎก็อาจเป็นโซ่ตรวนที่พันธนาการใจผู้สวมใส่ เจ้ามีความฝันใดที่รู้ว่าควรปล่อยมือแต่ยังไม่กล้าไหม คืนหนึ่งขณะที่พระอาจารย์สมณะนั่งสมาธิริมแม่น้ำเสียงกระซิบจากสายน้ำดังขึ้นอีกครั้ง ขอบคุณที่สอนมนุษย์ให้จำ ท่านยิ้มบางๆ เจ้าชายเจ้าสงบแล้วหรือยัง เสียงนั้นตอบเบาๆ สายน้ำสงบแล้ว ข้าก็เช่นกัน คลื่นเล็กๆกระทบฝั่งเบาๆเหมือนมือที่ลูบไหล่เพื่อบอกลาพระอาจารย์ลืมตาเห็นเกล็ดทองคำหนึ่งชิ้นลอยขึ้นจากน้ำแล้ว หายไปกับแสงจันทร์ ตั้งแต่นั้นไม่มีใครได้ยินเสียงร้องจากแม่น้ำอีกเลยมีเพียงเสียงลมหายใจของสายน้ำที่ค่อยๆกล่อมโลกให้หลับไหลเหมือนคำภาวนาที่ไม่มีวันสิ้นสุด เวลาผ่านไปหลายร้อยปีผู้คนเล่าต่อกันว่าเมื่อยามมีผู้กระหายอำนาจมากเกินไปมงกุฎจะปรากฏในความฝันของเขาและในรุ่งเช้าเขาจะลืมทุกสิ่งที่ตนเคยปรารถนาเหลือเพียงหัวใจที่สงบและสายตาที่อ่อนโยน ถ้าเจ้าพบมงกุฎในฝันเจ้าจะใส่มันหรือโยนมันทิ้งสายน้ำ แสงอาทิตย์แรกของวันใหม่สาดส่องลงบนแม่น้ำแสงสะท้อนระยิบระยับเหมือนเกล็ดงูทองคำใต้สายน้ำยังคงมีเงาแสงที่เคลื่อนไหวเบาๆเหมือนนาคายังคงเฝ้ามองโลกอยู่ในความสงบ เสียงบรรยายปิดท้ายอย่างแผ่วเบา ฝันของมนุษย์เปรียบเสมือนสายน้ำ ถ้าไหลไปเพื่อหล่อเลี้ยงผู้อื่น มันจะงดงามนิรันดร์ แต่ถ้าขังไว้เพื่อครอบครองมันจะกลายเป็นคำสาปของเราเอง เสียงน้ำไหลต่อเนื่องเหมือนเสียงหัวใจของธรรมชาติที่ไม่เคยหยุดเต้น